สวัสดีครับพบกับผมเดวิดเบเกอร์คนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ขี้เกียจ cast เกมต่างๆ นานาโอ้มากมายเวนเต็ดก็ขี้เกียจโอ้ยยุ่งยากอะไรชิบหายวายวอดนะครับ วันนี้ก็ไม่นึกไม่รู้อะไรครับมา cast เกม Far Cry 2 นะครับ อย่ามัวเสียเวลาครับไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อยู่ New Story Normal ครับ Basic ครับ โอ้ โอ้เย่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  โอ้ไม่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  เอาคนแรกดีกว่าครับ เพราะว่าหล่อสุดครับ เย่ เกมนี้ก็มีมานมนานแล้วนะครับ ตั้งแต่โอ้สมัยกรุงศรีอยุธยาไม่ใช่ละ ช่างแม่งครับ เฮ้ย ม้าลาย กูเห็นเป็นยีราฟ ผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมต้องพูดดังๆครับ กลัวเสียงเกมกบเสียงไมค์ผมนะครับ เสียงไมค์ผมมันเบาๆนะครับ เป็นที่อะไรไม่รู้นะครับ แม่งโหลดนานวะ ครับ ผมก็ขอตัดคลิปไปนะครับ ตอนโหลดเสร็จนะครับ ครับ ก็เอาเฮีย ไม่ได้ดูฉาก อะไรอ่ะ โหเมื่อกี้ผมเผลอไปกดคีย์ลัดหรือเปล่าเนี่ย โหโหลดอีกแล้วเฮียแม่งเอ้ย ตัดใหม่ตัดใหม่ตัดใหม่โอ้เซ็ง ไม่ต้องตัดแม่งอะ ถ่ายเลยถ่ายเลยไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด ตัดดีกว่านะครับตะกี้เกิด เหตุผิดพลาดบางประการนะครับ ก็เลยต้องเริ่มเล่นใหม่ครับ ยุ่งยากครับ เนาะ normal โอ้พระเอกyes นี่ตัดครับตอนโหลดเราจะไม่ตัดครับ เดี๋ยวเผลอไปกดคีย์ลัดอีก แม่งเซ็ง มันเซ็งอ่ะเฮ้ย เปลืองเวลาคลิปนะเว้ย เร็วเร็ว เร็ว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  เร็วดีวะเปลืองเวลาคลิปอะ โหลดโหลดโอ้ยโหลดโหลด When the jacket so up here which container full all AKs and RPGs that set off some alarm bell somewhere the sky rarely puts the fire in the back box Black Buck Crow There must be some history that they cannot afford to have waking around เฮ้ยมันโหลดช้าวะ เปลืองเวลาเปลืองเวลาเนี่ยเปลืองเวลา สัตว์ เฮ้ยเฮียทำไมโหลดช้าวะ เฮ้ยแม่งกวนตีนละแม่งกวนตีนละ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเมื่อไรจะโหลดเสร็จวะ เชี่ยเอ้ยเชี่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 ยโคตรเชี่ยเลยมึงเชี่ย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 เอ้ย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  เอ้าเฮียเป็นไรเนี่ย โหลดแม่งโคตรช้าเป็นเฮียอะไรเนี่ย FPS โอ้โห7 8 9 10เครื่องร้อนเปล่า โอ้แม่งช้า ในที่สุดครับ
Okay, we go. Hey, sir, sorry for the delay.
มาโอ เค we go yes so sorry
So you going to a hotel in Pala?
yeah
Yeah, I know the place. It's lucky for you. Pala has only one hotel still working.
ท่านผู้ ชมอาจจะเห็นมันอะไรไม่ค่อยลื่นไหลนะครับเพราะว่าอัดคลิปอยู่นะ ปรับ frame rate เป็น30แล้วนะครับ เครื่องก็ร้อนด้วยครับ
You see that plane? You won't see any more very soon.
เขาบอกว่า
That's probably the last one out of this country.
ถ้ามาเห็น จริงๆเนี่ย
Full of rich people.
ระดับ
Only money and connections can get you up.
เงาห รือภาพก็ทำมาได้ดีพอควรนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีถึงที่สุดนะครับ มันยังไงอ่ะ ช่างแม่งขอให้มาเห็นกับตาแล้วกัน ตอนนี้เราก็เป็นผู้ท่องเที่ยวมั้ง ใช่หรือเปล่าเนี่ย นักท่องเที่ยวใช่อุ้ย
Hey, Basopa! Hey, wena!
โค้งสัตว์
Bloody idiot. Nobody follows the rules anymore.
เด็กแว้นเหรอเด็กแว้นเห รอ เดี๋ยวมึง เอา test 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 ใหม่ โย
Hey, man, ibhanoyi lihambile, alisekho elinye.
โย่ yeah oh yeah bye bye
I told him the plane's gone, but they don't believe me.
โอ้กูรู้
Everyone thinks the big planes are coming back.
<coughs>
Who can say anymore?
เสียงเกมอาจจะดังไปหน่อยนะครับมันอาจกลบเสียงผมขอพูดดังๆนะครับ โอ้มีเรือด้วยเอส เราอยู่ในแอฟริกา เรามาท่องเที่ยวมั้ง เอ้ย ท่องเที่ยวมั้ง โอ้ติดสำเนียงคนเหนือนะครับ ผมอยู่ภาคเหนือครับจังหวัดเชียงราย แต่มีเชื้อคนใต้ครับ ไอ้ป่องด้วยเฮ้ยควาย ไอ้ควาย
Sanibonani, bahlekazi, ninjani?
ดักหาพองเหรอ ได้เปิด โชคดี โชคดีเพื่อน ไป โอ้เย่ เฮ้ยเผาป่าแล้วเฮียจันไรวะ
Hey, look at that. I see. Hey, you lose so much with fire. It spreads like a virus, that thing.
โอ้
My brother has such a beautiful bungalow
แม่งร้อนอยู่แล้วยังเผาป่าอีกสัตว์เอ้ย
with three cattle. Hey, a rich man. A brush fire destroyed everything, and now he left the country.
กูร้อนเนี่ยกูร้อนเนี่ย มึงไปเผาที่ขั้วโลกเหนือพุ่น
Yeah, he'll be back.
เออใช่
This is Liberation Radio, speaking the truth for the truth seekers.
ครับได้ยินผมไหม ได้ยินผมไหมได้ยิน
And the truth is that your country needs you.
กลัวไหมไม่เข้าเนี่ย ถ่ายหมด ถ่ายไม้หมดก็สวยแล้วนะ
Beware the evil APR scourge. A plague has gripped our beauty.
They're not fans of the DJ. Maybe his music choices, who knows?
What the ตรวจครับตรวจ
Nguwe lo bozama uzimela i-checkpoint izolo ne? Hayi,
โอ้
hayi mina mnumzana.
โอ้
Bengayanga emsebenzini la ngiyakwazi.
อะไรมองอะไร
Khuluma iqiniso man.
Where are you headed?
ไอ้มอง อะไรมึง
My passenger, driving him to the hotel in town.
มองกูพ้องเหรอ
Mm-hmm.
เดี๋ยวอย่าให้กูหลุดนะอย่าให้กูหลุดไปได้
You come from the airport?
มึง
Yes, sir, the airport.
เดี๋ยว
Gentlemen, you are posted here all day, ne?
ถือปืนแล้วคิดว่ากลัวเห
On my way back, I grabbed some cold beer.
รอ
You drink beer, ne?
มาหมัดต่อหมัดไหมอะ1
Yep, beer.
ต่อ 1อะตัวต่อตัวเอ้ย
We drink beer.
ตูดวอสัตว์
Hurry up then. Move along.
Yes, sir. Thank you, sir. See you soon, sir.
ทำไม มองเดี๋ยว เอ้ย เพื่อนกูไม่ขับหนีก่อนมึงเจ็บแล้วมึงเจ็บแล้ว
Sorry, no offense. These militia, they come into our country, steal everything, and they leave us nothing.
เออ ครับ เออ ก็ได้กูใจเย็นก็ได้ ปะ ทางมันช่างยาวไกลเช่นนี้ เมื่อไหร่จะถึงวะ
A lot of troops nowadays. It's okay. They keep to themselves most of the time.
ครับรอหมาผ่านครับรอหมาผ่าน หมาตัดหน้า
Don't let this concern you. Just boys living off steam, right?
อีห้องเหรอ
You remember how it is.
ควายเผาบ้านตัวเองสัตว์โง่ เฮ้ย ตึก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  โอ้
Everyone's trying to find a way out of the carnival. Only fools stay here.
ห้องคอมเทพ
<laughs> Fools and cab drivers.
เราเป็นโรคอะไรนะมาลาเรียใช่มั้งจำไม่ได้โรคเหี้ยอะไร กูร็อกเพราะกูมีรอยสัก แกะเห็นไหมรอยสัก ชาวร็อกอะชาวร็อก ในสุดก็ถึง เยส
Okay, sir, we are here.
โอ้
We made it alive.
ไม่ หมดอะดรีนาลีนไม่ใช่วันเต็ด
Hey, are you okay? You don't look so good.
ไม่โอ เคอะ
You tired? Long flight.
โอเคกูจะเป็นอย่างนี้เหรอ เสียเวลามากเลยแค่คลิปเนี่ยโห8 นาทีอ่ะ กูจะได้เล่นไหมเนี่ย ขาวจอขาวเลยสัตว์ ไม่เลย มึงกินอะไรมาเนี่ย โหลดอีกแล้ว โหลดทำมะเขืออะไรแม่งเอ้ย ขออภัยในคำหยาบ แย่ ตอนนี้เราอยู่ในบ้าน เฮ้ย ขโมยเงินกู สัตว์เราเป็นที่อะไรเนี่ยลุกไม่ได้ เดี๋ยวมึง ลุกสิลุกสิ มีมีด What the
The target's presence in the state continues to be a destabilizing influence. He's largely responsible for the recent influx of weapons into the country and clear violation of the Joint Signatory Framework.
Oh no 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 อย่าทำอะไรกู เลย อย่า ทำอะไรกูเลย อย่าเลย
His reputation as a dangerous arms dealer is well deserved. Orders are to terminate. Well, that didn't work out the way they planned. I'm still breathing and you're the one with malaria.
ไอสัตว์ ป๊อตว่ะป๊อตป๊อต
You can tell them you tried, but that means fuck all, doesn't it? You're fired. You know it, and so do I. You had your shot, but now it's over. And since men like you only work for money, you're no longer my problem.
What กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไอสัตว์
You'll have to find something else to do with yourself now.
มึงก็ รู้ อะไร
What your old clients don't seem to understand is that they can't kill me.
ขู่กูเหรอคิดว่า กูกลัวเหรอ มึงมีพลังจิตนะ มึง
Do you understand what I'm saying?
เอาไม่เชื่อไม่เชื่อ
Nobody. Nobody.
อะไร นี่กูมีพลังจิตไอ สัตว์
I'm the one who decides who lives and who dies.
เอาปืนเหรอ
Me.
เอาปืนยิงไม่ได้ดิมึง กูมี พลังจิตกูมีพลังจิต
You know, there's a book I read a long time ago. I still think about it every day.
อึ้งอึ้งยิงไม่ได้
It helps me understand life out here. The book talks about men and what motivates them.
แม่งกาก
Simple, really. A living being seeks above all else to discharge his strength.
นะกูลุกได้นะ มึง
Life itself is will to power. Nothing else matters.
Fuck you เฮ้ย
So long.
เออ ตื่นมาแล้ว เออ สมุดใหญ่ โอ้ย โอ้ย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  ปืนเยอะ มีด เกมนี้มีเป้าด้วยนะครับ สเปคบาร์ดิก็จำอ่ะจำก็ถูกแล้วไง ไม่ขึ้นวะ ก็จำอ่ะ จำอ่ะจำ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ หมดฝึก หรือดูเหี้ย เฮ้ยปืน เนี่ย ทำไมไม่โดดขึ้นยากวะ เอ้ย กูจะออกไปเฮียปล่อยกูไป สงสัยมันให้เราลงไปนะครับ ภาพแม่งเป็นเฮียอะไรเนี่ย โอ้ ตอนนี้เราเห็นคน ไอ้ที่12 นาฬิกา โอ้แม่งตายไปแล้ว แม่งตายอีกคน ไม่มีเป้านะมึง เฮ้ยลูกซองเหี้ยโอ้โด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  โดโดโด โดแม่งโดแม่งโดโดโด เออ ตายสัตว์ เอ๊ะไม่ตาย โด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 เฮ้ยเต็มไอ้เหี้ย สัตว์ โอ้ โอ้ อ้ออ้อ สไลด์ โอ้เลือด เออ
เกมโ Unephila. Ngifakele trucking.
ตายเลยเฮีย ภาพมัวเฉยๆมึง โซน อยู่ แอคเทอร์ โอ้เย่ กองมาดิเว้ย14แล้วโอ้เยส ไฟไหม้ไฟไหม้ เธอสวยเซ็กซี่ร้อนแรงไฟเออเธอก็สวยเซ็กซี่ร้อนแรงไฟเออ เงียบ เย็นไหมเนี่ย ไม่เข้าก็ยุ่งเลยสัตว์ เธอสวยเซ็กซี่ร้อนแรงไฟเออเธอสวยเซ็กซี่ร้อนแรงไฟเออเย่เย่อย่ามาเย่อย่ามาเย่ เออ กูอยู่ที่ไหน
You a mess, man. That business looks nasty.
เฮ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนมีสมูทวะ ไม่น่ามันไม่มีนี่หว่า กด H เพื่อฮิวตัวเอง โอ้ เออไม่ ใช่แม่ง ทำไมเหมือนรู้สึกมันมีสมูทวะความ
My name is Carbonell.
จริงไม่มีนี่หว่า
I don't care what your name is. You're just a problem right now.
สงสัย อัดคลิปอยู่
Who you working with?
save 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 ไม่ ได้
You got some of my guys killed at the hotel, you know that?
ตาโตเชียวนะมึง
So I think you work for me now. I've got a few errands for you, errand boy.
ตาเหลือก ไอ้เหี้ย
Get on out here. Get yourself kitted up. There's ammo and meds for you.
แล้วมาขังกูไว้ทำไมอ่ะ โอ้ save new save yeah yes โอ้ครับ1มีด2อาวุธเบา3อาวุธหนัก เอ้ยไม่ใช่3อะไรนะ ใช่แล้ว2อาวุธเบา3ปืนสั้น4อาวุธหนักเย่ เราจะใช้ไม่ได้ หยิบ หิว หิว แม่งเต็มสัตว์
All right, listen up, Slick. The shit really hit the fan back in town.
ตาเหลือกตาเหลือก
There was supposed to be a ceasefire, but that's all out the window now.
What
I work for a guy named Gakumba, local boss for the United Front.
fuck you
I've got all my decent guys out in the field trying to keep the APR from making a land grab.
รีบคุยจบเฮีย โอ้ปลาเน่าอะเนี่ย มีทำ เฮียอะไรกินอ่ะ
So that just leaves you to take care of the monkey work. First thing, I need to get that piece of shit coupe outside back on the road.
ปล่อยกูไป
You look like a vocational school dropout.
ปล่อยกูไป
Go out there and see if you can get the engine running.
มึงจะได้ ในกล้ากูเหรอ
Try not to get distracted between the door and the car.
ฮะ ยา ไนเกอร์
You look like you're gonna drop dead any second.
มึงรู้จักเปล่ามึงไม่ใช่สาวกอาเบะเด้เอ้ยกาก
Guard!
โอ้ object complete เย้ เฮ้ย ปืนนี่ โอ้ เฮ้ย อ๋อ 1มีด 2ปืนสั้น 3วุธเบา 4วุธหนัก อ๋อเย่ 5แผนที่ โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเหี้ย เอา เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยสูตรเหรอไม่ใช่มั้ง เอาออกไงเนี่ย เอาออกไง เอา ออกไง เอาเหี้ยเวรแล้ว เอาสัตว์เด้งเด้งอีก เอา แม่งเข้าไม่ได้ เอ้ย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 เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เฮ้ยเข้าไม่ได้เว้ย เป็นเชี่ยเนี่ย เข้าไปดี อ้าวเวนจันไรเจ๊งเฮีย จบสัตว์จบ จบแม่งจบ โอ้แค่ได้แค่นี้ เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ บายครับ อาจจะได้เจอกัน part ที่2ครับ